ตัดชุดสีขาวโอโมเซตนี้นะคะ รหัส สองหนึ่ง รหัส สองหนึ่ง ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ เซตนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เซตนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะวันนี้นะคะ คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ ผ้าขาวม้านะคะผืนละ หนึ่งร้อย บาท แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ วันนี้สั่งซื้อเป็นผ้าตัดชุดเนาะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท กดไลค์หรือยังคะ กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรา คุณลูกค้าขารับนะคะ ผ้าขาวม้า ผ้าฝ้าย ผ้าขาวม้า ผ้าฝ้ายผืนละ หนึ่งร้อย บาท แถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะ อยากได้เฉพาะผ้าลายผืนนี้ ขนาดหน้าผ้า หนึ่งร้อยเซนติเมตรความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรค่ะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดผ้าถุง จะนำไปตัดเป็นกระโปรง หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะนำไปตัดนะคะ เป็นชุดมินิเดรสเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ตัดได้เลยคุณลูกค้าคะรอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้วค่ะ รอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้วนะคะ รอบเอว สามสิบสี่ สะโพก สี่สิบสี่ ตัดได้นะ คุณลูกค้านะ ตัดได้ค่ะ ความยาวสุดผ้าได้ถึง สามสิบห้า นิ้ว แล้วก็ความยาวแขนได้อยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้วเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้แหละค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยผืนนี้เท่าไหร่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นงานผ้าไทยกัดลายสวยมาก คุณลูกค้าขาสีนะ สีผ้าเป็นอะไรที่แบบว่าละมุนมากๆเลยนะ สีผ้าเป็นอะไรที่ละมุนมากๆนะคะ มีทั้งม่วง มีทั้งชมพูนะ คุณลูกค้าขาแล้วดอกสีนะคะ จะเป็นหลักๆจะเป็นสีขาวใช่ไหม นุ่มก็เลยบอกว่านะคะ ขอแนะนำนะคะ ให้นะคะ ตัดนะคะกับเสื้อ คุณลูกค้าขาเสื้อเป็นสีขาวโอโมแบบนี้เลย แล้วใส่กับผ้าผืนนี้ คุณลูกค้าขารับรองสวยมากๆ รับรองสวยมากๆ สวยแบบลอยมาเลย คุณลูกค้าขาสวยหวานละมุนสุดๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้านะคะ อยากได้เฉพาะผ้าไปตัดเสื้อคะอยากได้เฉพาะผ้าไปตัดเสื้อได้เลยคุณลูกค้าคะราคาชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ราคาชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ นุ่มมีกระเป๋าค่ะ นุ่มมีกระเป๋าใส่โทรศัพท์แถมให้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ สีขาวโอโมแบบนี้ไง สีขาวโอโมแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้ด้วยนะ ให้ทางร้านตัดให้วันนี้นะคะ ค่าผ้าพร้อมค่าตัดนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ อยากให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุง อยากให้ทางร้านตัดเป็นกระโปรงให้วันนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ อยากให้ทางร้านของเราตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย หรือว่าสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ผืนนี้เซตนี้รหัส สองหนึ่ง ค่ะ คุณลูกค้าขาเซตนี้รหัส สองหนึ่ง ใครรับเซตนี้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ใจอย่าลืมนะนุ่มมีนะคะ ผ้าขาวม้านะคะ แถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยนะคะ ผ้าขาวม้าขออนุญาตเลือกลายให้นะ รับรองสวยถูกใจแน่นอนสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะ เซตนี้นะคะ ผ้าตัดชุดนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทสีขาวโอโมรหัส สองหนึ่ง ขอบพระคุณมากๆค่ะ